เอาเลยนะงัว งัว หวัดดีเพิ่นก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงงัวค่ะ มื้อนี้สิพาเด็กหญิงงัวมากินลูกท้อจ้า กินเหลือมื้อนั้น ลืมคิดพ้อว่ามันสิกินบ่ งัวก็หันหน้ามาใส่กล้องให้เพิ่นเห็นหน้าแหน่ โอ้ นี่เบิ่งแหน่ เอาเด้อ ดีๆ เด้อ กินเด้อนี่ อย่าให้ขายหน้าเด้องัว เข้าใจบ่ งัวต้องกินโชว์นะ งัวอย่าให้ขายหน้านะนี่ งัวกินเป็นบ่ เข้าใจบ่ มาจ้า มาให้พางัวกินลูกท้อ งัวกินเด้องัว ห้ามให้ขายหน้าเลยนะงัว จ้า ลูกท้อสุกๆ มื้อนั้นนั่งกินผู้เดียวลืมให้งัวกินนำจ้า มาลองเบิ่งว่ามื้อนี้งัวสิกินนำบ่ งัวอย่าให้ขายหน้าเด้องัว งัวต้องกินนะ งัวต้องกินให้มันเป็นตาแซ่บ งัวต้องกินนะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ งัวต้องกินนะ กินให้เพิ่นเบิ่งนะงัว งัวต้องกินโชว์นะ นี่ลูกท้อนี่ อ่ะ ซิมเบิ่ง กิน กิน งัวกิน เฮ็ดหน้าจั่งซั้น แซ่บบ่ กินให้เป็นตาแซ่บแหน่ <laughs> อีงัวกินลูกท้อ <laughs> แซ่บบ่ลูก <laughs> กินให้มันเป็นตาแซ่บ กินให้เฮ็ดเสียงแจ๊บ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  ให้แบบเป็นตาอยากนำแหน่งัว ให้เพิ่นอยากนำแหน่งัว กินเสียงดังๆ เออ เฮ็ดเสียงดังๆ ลูก เอามื้อหลังสิหาไมค์มาให้หนู ให้เพิ่นได้ยิน ให้เพิ่นได้ยินเสียงอีงัวกินนำ แซ่บบ่ นี่นี่ลูกอะ <laughs> อีงัวกินลูกท้อจ้า แซ่บบ่ลูก โอ้ย เสียงคุณนายวอกนอนกรน วอกแวกนอนกรนแล้ว อีงัวกินบ่ทันได้แล้วอยู่ เด็กหญิงวอกแวกนอนแล้ว แซ่บบ่ กินเสียงดังๆ กินให้มันเป็นตาแซ่บ ให้เพิ่นอยากนำแหน่งัว อย่ากินคือคุณนายหลาย แซ่บบ่ หวานค่ะ บอกเพิ่น หวานบ่ หวานบ่ <laughs> แซ่บบ่ มื้อนั้นกินผู้เดียวบ่คิดว่ามันสิกินจ้า มื้อนี้เบิ่งมันกินนำ ฮะ <laughs> หวานดีเด้อจ้า แซ่บ แซ่บหลาย เด็กหญิงเบิ่งโลด เด็กหญิงงัวกิน <laughs> แซ่บบ่ โอ้ย หนูแซ่บ อีงัวก็กินเสียงดังๆ กินให้มันเป็นตาแซ่บ ให้เพิ่นอยากนำแหน่ กินอ้างเพิ่นนะลูก กินอ้างคนแล้วเฮ็ดหน้าฟินๆ นำแหม เอ้ย แซ่บหลายบ่ <laughs> แซ่บบ่ บอกเพิ่นแหน่เร็ว มันคือสิหวานดีล่ะจ้า มันจั่งกินดี <laughs> แซ่บหลาย ลูกท้อสุกๆ นี่จ้า สุก สุกดีค่ะ เด็กหญิงงัวกิน อิ่มไป อิ่มไปลูก หวาน หวานจ้วยๆ เด็กหญิงงัวมาการันตีความหวาน <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังสิหาแนวแปลกๆ มาให้มันกินจ้า เมื่อวานกินบักม่วงแล้ว มื้อนี้สิมากินลูกท้อ เดี๋ยวใจเย็นๆ แน่นั่น โอ้ย แซ่บหลาย อดใจบ่ไหว บอกเพิ่นแหน่ เอ็นดูหนูหน่อยค่ะ เอ็นดูเด็กหญิงงัวหน่อย กินทุกอย่างค่ะ เด็กหญิงงัว ขนมแฮ่งกินดี บ่กินอยู่แนวเดียว บ่กินกับข้าวที่รู้สึกว่าเฮ็ดให้หมากิน อันใดที่เฮ็ดคือเฮ็ดให้หมากินสิบ่กิน อันใดคนกินดีๆ นี่ก็สิกิน หวานหลาย กินหมดไป <laughs> ครึ่งลูกหนึ่งแล้วเด้นี่ เอาลูกอะ กินแล้วก็พอ แซ่บปะ ทิชชู่อยู่ไสล่ะ กินแล้วก็พอ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้หนูลาก่อนนะคะ หนูขอลาไปก่อนค่ะ เด็กหญิงงัวขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเด็กหญิงงัวจะหาแนวแปลกๆ มากินโชว์พี่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ